สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่ผมไปเกมในเกม Something Rush เกมอะไรก็ตามที่ดูเร่งรีบ <laughs> บางอย่างที่ดูเร่งรีบ นะ เราคือนักสืบที่มาทำการสืบสวนคดีคดีหนึ่งในตอนช่วงกลางคืนนะเกี่ยวกับ ฆาตกร3คน เอ้ย เกี่ยวกับเหตุการณ์ฆาตกรรม3คนนะ แต่ว่า ตำรวจก็ไม่รู้นะว่าใครเป็นนักฆ่านะมันใช่คนคนเดียวหรือเปล่าหรือว่าเป็นผลงานของกลุ่ม พวกแก๊งหรือว่าอย่างอื่น โอเค มาแก้ไขคดีนี้กันดีกว่า การฆาตกรรม3คนพร้อมกัน ทีโพสรอเลย ทีโพสรอเราเลยสวัสดีครับ ดีครับจ่า ใช่จ่าหรือเปล่าไม่รู้สวัสดีครับ มีขวดน้ำ เต็นท์ดูเหมือนกับว่า เต็นท์นี้จะ ถูกพลิกนะมา หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ แล้วก็ขวานยังอยู่ในหูในคอของเขาอยู่เลยนะมา ทำไมถึงไม่เอาออก แล้วก็มีรอยไปตรงนี้ด้วยนะ รองเท้าหนึ่งข้างและอีกข้างหนึ่งอยู่ไหนกัน คิดว่าถึงเวลาต้องไปแล้วไปไหน ไปไหน <laughs> ไปนี่คือกลับไปที่รถ ไปแค่ ข้อมูล โอเคไปที่หนึ่งดีกว่า ไม่ว่าฉันจะไปที่ไหนฉันก็รักรถคันนี้เสมอ อ๋อคันนี้นึกว่ารถตำรวจเรา อ๋อเราเป็นนักสืบเราไม่ใช่ตำรวจลืม ที่นี่เงียบจัง ร้าน hair salon Building violation remove Detail special มีร้านชื่อ Attack ด้วยไม่ใช่ Attic ไม่ใช่ Attack Addict เนอะ มีร้านชื่อ ห้องใต้หลังคา โอ้ what the fuck โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมร่างกายถึงกระจายเต็มหญ้าไปหมดเลยเนอะมา ใครกันที่ทำอะไรอย่างนี้ ถูกฉีกกระชากไปชิ้นๆเลยเนอะมาจะว่าไปหัวหายไปไหนเนี่ย มันพยายามเอาไปแค่ส่วนหัวป่ะเนี่ย หัวหายแทบทุกคนเลยนะ โอเคมีล้อซ่อนอยู่ตรงนี้ แล้วมันก็มีเลือดด้วยนะครับน่าสนใจจริงๆ เฮ้ยไม่มีอะไร ตรงนี้โล่ง น่าจะเหลือหลักฐานอีกชิ้นหนึ่ง นี่รอยล้อ ทำไมถึงมีรอยล้ออยู่อย่างนี้กันนะ ไม่น่าจะรีบอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้นะถึงเราต้องไปต่อ มีเหตุการณ์ฆาตกรรม3ที่ในคืนคืนเดียว ตำรวจนี่ก็ทีโพสทั้งวันเลยนะ โอเคเกิดอะไรขึ้นที่นี่ทีโพสอ้าวโดนจับแล้วเออ เฮ้ยฉันไม่ได้ทำอะไรเลย เดี๋ยวก็รู้ ทำหรือเปล่าเดี๋ยวก็รู้ ไม่ทำอะไรจริงเปล่า นักสืบคนนี้เดี๋ยวดูเองเดี๋ยวพี่ดูให้ว่าได้ทำอะไรจริงเปล่า มาดูหน่อยดิ คุณตำรวจครับ อ๋อกดกระโดดได้ โอเค ไม่รู้ นึกว่ากดกระโดดไม่ได้ ปากกัว ปากกัว What the fuck มันคือ อ๋อไม่ใช่ it for you and me มันสำหรับเธอและฉัน นี่มันน่ากลัวมากเลยนะ สำหรับเธอและฉัน ฉันต้องไปคุยกับ คนที่เห็นเหตุการณ์นี้ เนอะ ต้องคุยกับเขาเรียกว่าอะไร ผู้ต้องไม่ใช่ผู้ต้องสงสัย witness มาว่าเป็นคน witness มันแบบ ชิบหายแล้ว <laughs> ไม่รู้ภาษาไทยแปลว่าอะไร ลืม รู้อยู่ว่าภาษาอังกฤษคืออะไรนะมันเหมือนผู้อยู่ในเหตุการณ์ประมาณนั้นเนอะมาคนเห็นเหตุการณ์อะไรประมาณ ผู้อยู่เหตุการณ์ อ้าวไปไหนกันแล้วอ่ะ แต่ว่ารถตำรวจอยู่นี่เลย แปลกจัง ไปหาฉันที่ campsite หากันที่ campsite หมาบ้านมันหอนด้วย อ้าวทำไมทางถึงปิด ไม่รู้ เดี๋ยวก็รู้ทำไมทางถึงปิด แล้วเราจะเป็นลายต่อไป What หมายความว่าอะไรกัน ให้รีบขับให้รีบไปที่บ่อเนอะมา ระวังรถชนด้วยเนอะ <laughs> มันหมายความว่าอะไรกันเนี่ยสิ่งนี้ อ้าวเรียบร้อย วิ่งไปที่บ่อระวังโดนรถชนเรียบร้อยปิวเลยผม <laughs> รถกลายเป็นรถมีชีวิต โอ้ อ๋อ โอเคมันเป็นสคริปต์เนอะมาต้องถอยก่อนจังหวะหนึ่งผมก็นึกว่าแบบ ขึ้นอยู่กับความเร็วของเรามันเป็นสคริปต์ของมันเนอะ เราต้องหลอกล่อมัน อ๋อ แต่ว่ามีขากลับ แต่ว่ามีขาไปและขากลับ โอเครีบไม่ได้ค่อยๆแล้วกันนะ เร็วช้าเกินก็ไม่ได้ช้าเกินก็โดน เร็วเกินก็โดนช้าเกินก็โดน โอเคมี limit ของมันอยู่ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันเนอะ อ่ะล่อ หลอกล่อ อ๋อโอเคเข้าหลัง เร็วเกินก็โดนช้าเกินก็โดนนะต้องค่อยๆ มันพุ่งแค่ครั้งเดียวละ เรารักรถคันนี้มากจนรถคันนี้มันรักเราไปแล้ว อ้าวหลบ <laughs> อีกนิดเดียว น่าเสียดายเกือบถึงบ่อแล้ว เอาใหม่เอาใหม่ เข้าใจละมันมี pattern ของมันอยู่เนอะ เราแค่ไม่รู้ pattern มันจะมาไงเฉย พื้นที่หลบมีน้อยมาก ออกนอกลู่นอกทางก็โดนอุตส่าห์แบบจะหลบแบบหลบอีกทางหนึ่งเพราะว่าจะออกนอกลู่นอกทางเนอะ อะไรของมันในเกม ออกนอกลู่นอกทางก็ไม่ได้แบบหลบไม่ได้ต้องให้มันเกิดก่อนเท่านั้นไม่งั้นไม่ให้ไม่งั้นโดน โอเค อ่ะต้องเล่นตามฉาก ต้องเล่นตามฉากเนอะมาให้ตายเถอะ วอกกี้ทอกกี้ของฉันมันหล่นลงไปแล้วก็ปืนฉันด้วย เนอะมา จะต้องโทรหาใครสักคนหนึ่งแล้วเนอะมาออเปอเรเตอร์911ต้องการความช่วยเหลืออะไร นี่คือ นักสืบเซนเดอร์กำลังพูดอยู่เนอะมา อยู่ที่ campsite เนอะมาโอเคจะให้ช่วยอะไร พอดีว่าติดอยู่ในบ่อน้ำเนอะมา ตอนนี้กำลังเกาะอยู่ตรงกำแพงอยู่เนอะมา แล้วไปอยู่ในบ่อน้ำได้ไง ฉันบอกไม่ได้เหมือนกันโอเคเดี๋ยวจะส่งคนไปช่วยเหลือทันทีเนอะมา เดี๋ยวก่อนเอาคนมาจำนวนมากด้วยทำไมล่ะ คุณไม่ใช่ฉันแน่ๆแต่มีปีศาจกำลังไล่ฉันอยู่ คุณกำลังพูดถึงเรื่องอะไรช่างมันเถอะเอาเป็นว่าส่งใครมาก็ได้มาช่วยทันทีเนอะมาได้เลยกรุณารอก่อน ทำไมรถของฉันมันต้องการปีศาจด้วยเนี่ยให้ตายเถอะ ทำไมฉันถึงไม่ยิงมันก่อนหน้านี้เนอะมา แต่ว่านั่นมันรถที่ฉันดูแลมันอย่างดีนะ ทำไมมันถึงกลายเป็นปีศาจแต่ ทำไมมันถึงไม่กลายเป็นปีศาจตั้งแต่แรกล่ะให้ตายเถอะ ไปไหนแล้ว <laughs> คุณถูกกินโดยรถของคุณนะมาตอนที่พยายามจะเดินออกนะครับ เหตุการณ์ฆาตกรรมนี้ก็ไม่มีวันถูกรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วก็นักสืบอีกคนก็มาแทนที่ ดูเหมือนว่า ending นี้จะเป็น bad end นะอยู่งี้ไปตลอดกาล อ้าว ทำไงให้ได้ good end อ้าวต้องเล่นใหม่ด้วยโอเคเอาว่าใครทำ good end ก็ โหลดมาเล่นเองเลยแล้วกันนะครับเกมนี้เป็นเกมฟรีนะมาสามารถโหลดได้ในลิงก์ใต้ล่าง description ละนะครับ เอาว่าใครจะไปนอนแล้วก็ฝันดีทำอะไรต่อโชคดีสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับแล้วก็ผมเจอทุกคนบ๊ายบายครับแยกย้ายทุกคน เจอกันทีวันพุธ สำหรับคนที่ดูไลฟ์ไม่ใช่ไลฟ์นี้คลิปนี้วันอังคารนะ